รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย บริษัทเพลินผลิตจำกัด ร่วมกับสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 เสนอ
札幌の街中にはですね、地下街っていうのが発達してますから、大通公園の下、そして札幌駅から大通りまでもずっと地下街や地下通路があってですね、そこで雪、そして雨、寒さにも気にしないでお買い物ができる空間がたくさんありますから。
今のこの想いは何なんだろう。
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tadaima นะฮะอยู่กับผมธนากรมหาวิทูลวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับออโรราทาวน์กับโพลาทาวน์ต้องบอกก่อนเลยว่าที่ sapporo เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นๆ ถ้าเกิดเป็นที่โตเกียว โอซาก้า เกียวโตนาระ อะไรพวกนี้คือคนเนี่ยเขาจะเดินอยู่ข้างบนเนี่ย ตามท้องถนนเนี่ยเราจะเห็นคนเต็มไปหมดเลย แต่คุณผู้ชมสงสัยไหมล่ะว่าทำไมเนี่ย คนน้อยมากๆ ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบข้างล่าง ในออโรราทาวน์ครับ
こんばんはค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ Tadaima ของเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวกลางเมือง sapporo กันต่อค่ะ ไปยังสถานที่ที่ท่านนายกเทศมนตรี และแอปพลิเคชันที่เป็นที่นิยมของคนไทย ที่มาเที่ยวที่ฮอกไกโดอย่างทริปปิโนเขาให้ความสนใจกันค่ะ ซึ่งคราวนี้กอซังของเราก็ได้ไปตามล่าหาจนเจอแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือแหล่งช้อปปิ้งใต้ดินอย่างโพทาวออโรราทาวทางเชื่อมที่เชื่อมจากสถานีรถไฟ sapporo ของ JR ไปยังสถานีรถไฟใต้ดินโอโดริ และทานุโคจินั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละที่ค่ะก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มีอยู่ว่าเรามาเริ่มต้นกันที่สวรรค์ของสาวๆ อย่างแหล่งช้อปปิ้งที่ไม่ต้องไปกลัวลมกลัวฝนกลัวความหนาว นี่เลยค่ะคุณผู้ชมโพทาวออโรราทาวเป็นสถานที่ที่เป็นคำตอบของคำถามช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าทำไมเราจึงไม่ค่อยเห็นคนใน sapporo ออกมาเดินบนท้องถนนกันนี่แหละค่ะซึ่งออโรราทาวน์แห่งนี้นะคะ ก็เป็นทางเดินใต้ดินที่ถูกจัดวางเอาไว้ในแนวนอนของตัวเมือง sapporo เริ่มต้นตั้งแต่ซัปโปโรเทเลบิโตหรือว่าซัปโปโรทีวีทาวเวอร์และก็ยาวไปจนถึงสถานีรถไฟใต้ดินโอโดริเป็นระยะทางทั้งสิ้น 312 เมตรค่ะ ส่วนโพทาวนั้นจะทอดตัวอยู่ใต้โอโดริพาร์คตั้งแต่บล็อกที่ 1 ถึง 4 ค่ะ เป็นระยะทางทั้งหมด 400 เมตรด้วยกัน รวมทั้งหมดแล้วนะคะ ระยะทางเดินที่ให้สาวๆอย่างเรานั้นได้มีพื้นที่ในการช้อปปิ้งทั้งหมด 712 เมตรด้วยกันค่ะ แล้วก็มีร้านค้าทั้งของกินของใช้ให้เลือกซื้อเลือกหากันทั้งหมดถึง 137 ร้านค้าด้วยกัน โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้นะคะ เราสามารถช้อปปิ้งกันได้แบบที่นี่ที่เดียว ไม่ต้องเปลี่ยนไปที่อื่นเลยละค่ะ ส่วนทางใต้ดินที่เชื่อมกับสถานีรถไฟ JR sapporo และสถานีรถไฟใต้ดินโอโดรินั้น ก็จะเป็นทางเดินใต้ดินที่เหมือนกับในจังหวัดอื่นๆ เช่นทางเดินใต้ดินชินจูกุที่โตเกียวนั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นทางเชื่อมเข้าอาคาร แล้วก็มีร้านค้าอยู่เล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม อุ๊ยแต่มิยูขอแอบกระซิบสาวๆกันหน่อยนะคะว่า ทางเชื่อมระหว่างสถานีซัปโปโรกับโอโดริแห่งนี้ จะมีแผงลอยร้านค้า ขายสินค้าแบรนด์เนมมือสองด้วยนะคะ และที่มิยูต้องใช้คำว่าแผงลอยก็เป็นเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาบอกมานะคะว่าแผงลอยนี้นานๆจะมาสักทีนึง แล้วก็จะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสาวๆท่านไหนผ่านไปแล้วได้เจอแล้วก็ต้องรีบคว้ากลับมาให้ได้เลยนะคะ เพราะถือว่าคุณนั้นโชคดีเอามากๆเลยล่ะค่ะ
僕らはいつも戦っているのならば。
เอ๊ะคุณผู้ชมคะ รู้สึกว่าตอนนี้กอซังเนี่ยจะได้ไปเจอกับร้านค้าที่น่าสนใจเข้าร้านหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ลองไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นร้านอะไร
ข้างใต้เนี่ยที่ออโรราทาวน์นี่นะมีร้านร้านหนึ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คือ Lupicia เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่ามี ชาเรียงรายเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าในร้านเขามีชาทั้งหมด200กว่าชนิด เป็นชาญี่ปุ่นชาสิงคโปร์ชาศรีลังกาชาประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นรวมกันอยู่มีชาแปลกๆด้วยไม่ว่าจะเป็น ชาเค้ก Happy Birthday รสชาติจะเป็นยังไง ชารสคุกกี้ แล้วก็ชาอื่นๆชาแปลกๆชาธรรมดาชาเออร์เกรย์ชา อะไรที่คนปกติกินกันก็มี แต่ที่ผมเห็นและน่าสนใจที่สุดคือตัวนี้เลยนี่ ชาดอกไม้ คือเขาบอกว่า ใส่ดอกไม้เข้าไป <laughs> ใส่ชาลงไป 1 ลูก เติมน้ำ 150-200 มิล รอถึง 2-3 นาที ชาก็จะบานออก แล้วก็สามารถเสิร์ฟได้ 3-4 คน 3-4 ถ้วย น่าสนใจ และที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชมบอกเลยว่า ชากล่องนี้ไอชาดอกไม้เนี่ยมี 5 แบบ ทางรายการจัดไปให้คุณผู้ชมแล้วครับ เป็นของฝากในเทปนี้ เอาไปเลย 1 รางวัล เดี๋ยวกติการอ ชมตามแฟนเพจนะครับ
笑顔は贅沢な宝物。 Goodbye Sunday, let's go Monday ほっとして風邪ひいた。一緒に
ได้มาแล้วครับ ของที่บอกว่าจะไปฝากคุณผู้ชม ใครที่อยากได้ก็ติดตามชมตาม ดูกันนะฮะว่ากติกาของเราคืออะไร
平和が訪れるといいななんて思ったりして。